สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ทั้งเต็มทั้งครบ ทั้งมีข้อเปรียบเทียบแต่ละ ของแต่งแต่ละรุ่นหรือว่ารถแต่ละสี หรือว่าการแต่งแต่ละแบบให้พี่ๆชมแบบแน่นๆคลิปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นชมนะคะคันนี้เป็นคลิปเขาเรียกว่าโอ้โห ที่สุดของการแต่งแล้วนะคะ เพราะว่าที่จอดด้านหลังลูกปัดอยู่ทั้งหมดกี่คันนะ6 คัน 1 2 3 4 5 6 6 คันนี้แล้วก็ 7 คันนี้เป็นแคปที่ลูกค้าเน้นเป็นส่วนลดนะคะ ถึงลูกค้าไม่แต่งคันนี้ก่อนก็ได้ ถึงลูกค้าจะไม่แต่งอะไรเลย คันนี้รับรถเปล่าๆนะคะ ติดแค่ฟิล์มกับกระบะ liner ยังคงซื้อกับเรา เพราะว่าลูกค้าเป็น FC เราตัวจริงนั่นเองนะคะ เมื่อเดือนที่แล้วไปส่งแล้ว1คัน เดือนนี้ไปส่งเพิ่มเติม <coughs> อ่ะลูกปัดจะมา บอกเป็นคร่าวๆก่อนนะคะว่าคันนี้แต่ละคันเนี่ยเราแต่งอะไรบ้าง เขาเรียกว่า แต่ละคันแต่งไม่เหมือนกันเลยจริงๆ คันนี้เป็นแคปนะคะ ไม่ใช่หัวเดี่ยวโฟวิลพามาดูแคปก่อนนะคะ เห็นภายนอกอย่างนี้นะคะ เป็นแบบนี้แต่ลูกปัดคิดว่าน่าจะเป็นคันแรกของพี่ๆหลายๆคน แล้วก็เป็นคันแรกของลูกปัดด้วย ที่แต่งแบบนี้มาชมเลยค่ะ โอ้โห ด้านนอกเห็นธรรมดานะคะ เรามาดูด้านในกันก่อน โอ้ เซลยังว้าวเลย นี่ เป็นยังไง โอ้โหเบาะนะคะ ตอนนี้มันกลางคืนแล้วเนาะอาจจะเห็นเป็นสีแบบไม่ชัด เดี๋ยวกลางวันปัจจะรีวิวให้ชมอีกรอบหนึ่งคันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเบาะทั้งคันเลยเป็นสีที่เห็นอยู่เนี้ยค่ะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ตัดกับขาวไฮโซหรูหรามาก แล้วก็โดยปกติเบาะแคปของเรานะคะ แคปเนี่ยจะมีแค่ตัวเบาะแคปแต่คันนี้นะคะ เป็นที่นั่งเปรียบเสมือนนั่งรถ4ประตูเลยแต่เราอยู่ในแคปนั่นเองนะคะ อันนี้ลูกค้ามีลูกนะคะ ไว้ให้ลูกนั่งนี่พิงเหมือนกับแบบว่าเป็น4ประตูย่อมๆเลยนะคะ อันนี้เป็น อีกหนึ่งแนวทางอีกหนึ่งไอเดียสำหรับที่ลูกค้าอยากได้รถแคปแต่ อยากแต่งแบบไม่เหมือนแคปอารมณ์นั่ง4ประตู แนะนำทำเบาะแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็อะไรนะคะ อ๋อ หัวเกียร์นะคะ เราไม่เป็นรถที่ธรรมดาคันนี้เรา จะแต่งหัวเกียร์ไทเทตัวนี้เลยนะคะ ลูกค้าค่อนข้างซิ่งมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ ไม่พอนะคะ มือจับมือโหนค่ะ เราก็เปลี่ยนให้ด้วย ไหนๆก็แต่งละ เอาให้จัดแน่นนะคะ แต่ด้วย นะ น้องเบนซ์ย่อมๆนะคะ แล้วก็คันนี้ลูกค้าทำท่อไทเทมาด้วยนะคะ ท่อเบิ้ม บึ้มบึ้มบึ้มนะคะ เดี๋ยวลูกปัดจะมารีวิวให้ชมอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ ทำแหนบเสริมโช้ค <laughs> เสริมโช้คเพื่อบรรทุก 3 ตันนะคะ เป็นไง คันนี้หลักๆเลยโหภายในอลังการมาก ภายนอกเห็นเรียบๆแต่ภายในไม่เหมือนแคปเลยนะคะ อลังการสุดๆ แล้วก็ไฟทั้งหมดที่เห็นนะคะ เราแรปทั้งหมดนะคะ แม้กระทั่งตัวไฟแก๊ปหลังคาด้านบน เราใส่ใจทุกรายละเอียด เราแรปให้หมด ทุกอย่างนะคะ อ่ะ เรามาถึงในตัวรุ่นหัวเดี่ยวบ้าง หัวเดี่ยวพี่ๆหลายคนอาจจะยังลังเลเรื่องสีรถนะคะ วันนี้เราเอาทุกสีมาจอดโชว์ให้พี่ๆได้ดูหมดทุกสีนะคะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงิน แล้วก็คันนี้เป็นสีดำ นะคะ สีบรอนซ์เงิน สีดำ สีขาว และก็สีเทาดำ และที่สำคัญเลยคันนี้นะคะ เดี๋ยวลูกปัดพามาอวดก่อน คันนี้เราสั่งสตาร์ทรถด้วยกุญแจรีโมทได้ สั่งสตาร์ทรถด้วยโทรศัพท์มือถือได้ ขับรถด้วยโทรศัพท์มือถือได้เช่นเดียวกันค่ะอ่ะ จัดเลยค่ะ ระหว่างที่เราสตาร์ทรถนะคะรถ อันนี้สตาร์ทแล้วนะคะ แต่รถยังล็อกอยู่นะคะ เราไม่สามารถเปิดรถได้ ไม่สามารถโจรกรรมรถได้นะคะ รถล็อกอยู่ สมมุติว่าเราร้อนนะคะ อยากให้รถสตาร์ทรอก่อนนะคะ ก็สั่งสตาร์ทจากรีโมทได้เลย และ ที่เห็นไม่เหมือนคันอื่นนะคะ กระจกพับไฟฟ้านะคะ คันอื่นไม่พับไฟฟ้าไม่มีนะคะ แต่คันนี้ลูกค้าเลือกรับอัปเกรดสเปคกระจกพับไฟฟ้ามานะคะ แล้วก็คันนี้อัปเกรดซอฟต์แวร์เกียร์มาเรียบร้อยแล้ว จะไม่เหมือนรถหัวเดี่ยวอื่นๆอีกต่อไปนะคะ เราสามารถอัปเกรดได้ทุกอย่างนะคะ อ่ะส่วนคันนี้น้องเล็กนะคะ อันนี้อยากจะอวดความเร็วของการทำงานของเรา ผลไฟแนนซ์ผ่านเมื่อวาน2 ทุ่ม วันนี้2 ทุ่มเราแต่งเสร็จแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้แต่งไม่เหมือนกันเลย แล้วก็ส่งทุกจังหวัดส่งตรงส่งจริง ส่งถึงหน้าบ้านทุกจังหวัด การันตีด้วยยอดขายและการันตีด้วยการที่เรา แต่งเยอะแบบนี้นะคะอ่ะเรามาดูใน เรื่องของกันชนหน้ากันบ้างนะคะ กันชนหน้าเนี่ยเหมือนที่ลูกปัดเคยแจ้งว่ามีให้พี่ๆเลือกทั้งหลายแบรนด์นะคะ เราจะอันนี้เป็นTWI เนาะ จะเลือกเป็น TWI หล่อสปอร์ตนะคะ ส่วน Outlander ลูกปัดมองว่าเขาเป็นหล่อเกาหลีนะคะ หล่อแบบออกจะหวานๆนิดนึง คันนี้ก็จะดุหน่อยนะคะ แล้วก็ตัวสกูปเช่นเดียวกันค่ะ สกูปตัวนี้เป็นทรงสปอร์ตนะคะ ส่วนทรงนี้ก็ดุ ดุดุคนละแบบกันอยู่ที่พี่ๆเลือกนะคะ และเรามาดูในส่วนของสเปคยางที่พี่ๆชอบถามสเปคยางแตกต่างกันยังไงน้องลูกปัดอ่ะสเปคยางนะคะ อย่างเช่นยางคันนี้ จะเป็นยางตัว MT ยาง mud terrain นะคะ ผ้าใบ 10 ชั้นสำหรับบรรทุกค่ะ ตัวนี้แต่ข้อเสียคือเสียงจะดังนิดนึง แล้วถ้าเราเลี้ยวสุดอาจจะติดตรงบังโคลนนิดนึง เราต้องทำการ แต่งหรือว่ายกนิดหนึ่งนะคะ ถึงจะไม่ติดเนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นยาง AT เห็นไหมคะ AT ก็ดอกก็จะบางลงจะเล็กลงนะคะ และส่วนน้องเล็กคันสุดท้ายเป็นยางตัวกลางเป็นยาง RT นะคะ มีทั้งหมดให้เลือก 3 รุ่น AT MT และ RT ค่ะ พี่ๆสามารถเลือกตามการใช้งานได้เลย ไม่พอนะคะ ตัวคอกด้วย ตัวคอกเรามีให้เลือกหลายแบรนด์เช่นเดียวกันค่ะ อย่างเช่นคันนี้เป็นตัวคอกของ Outlander ความแตกต่าง Outlander กับ TWI แตกต่างอย่างไร Outlander นะคะ ตัวของคอกเขาจะ ยื่นออกมาจากตัวรถเหมือนจะบานออกนะคะ ก็จะบรรทุกได้อาจจะเยอะกว่าเนาะ ก็จะแบบนี้ ส่วน TWI ก็จะมีความเก๋ๆด้วยความ ดุด่าแล้วก็ยาวสุดขอบกระบะ จริงๆก็สุดก็พอๆกันนะคะ สุดเหมือนกันแล้วก็มีมือโหดเหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าเราอยากได้ทรงสปอร์ตหรือว่าทรงหล่อนะคะ เซลล์เหนื่อยมากเลย แต่งรถด้วยความแบบว่า โอ้โหรีบทุกคันนะคะ แล้วก็ทันทุกคันเช่นเดียวกันค่ะ และเดี๋ยวลูกปัดจะมารีวิวย่อยๆให้ชมทีละคันนะคะ วันนี้รีวิว ทีละคันอาจจะไม่ไหวเนาะส่งมอบที่ไหนบ้างนะคะ ก็ มีสุราษฎร์2คันนะคะ แล้วก็พังงา2คันค่ะ แล้วก็ตรังนะคะ แล้วก็นครปฐมแล้วก็ที่โชว์รูมนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ท้ายคลิปนะคะ ไม่ว่าพี่ๆจะอยู่จังหวัดอะไรนะคะ สนใจรถมิตซูบิชิทุกรุ่นนะคะ โทรสอบถามลูกปัดได้เลยนะคะ ลูกปัดเป็นเซลล์อยู่ที่มิตซูพระนครสาขาสายไหมนั่นเองค่ะ ส่วนรถของเรานะคะ มีให้เลือกทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดาค่ะ เกียร์ธรรมดาเริ่มต้นที่ 79,000 บาทค่ะ สีขาวค่ะนะคะ แล้วถ้าเกียร์ธรรมดาสีอื่นๆก็ 716,000 บาทค่ะ เกียร์ออโต้อยู่ที่ 766,000 บาทค่ะ แล้วก็มีโปรโมชั่นให้พี่ๆเลือก หลากหลายโปรโมชั่นมากๆ จะเป็นโปรโมชั่นชุดแต่งฟรีแบบนี้ หรือไม่เน้นแต่งจะเน้นเป็นชุดอัปเกรด ลูกปัดก็สามารถแถมได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็วันนี้ก็ชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมคลิปต่อๆไปที่จะรีวิวย่อยให้ชมทีละคันด้วยนะคะอ๋ออีกอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าไม่ติดคอกนะคะ จะเลือกติดเป็นตัวกระบอกปืนแขนยาวแบบนี้ก็ได้นะคะ roll bar เช่นเดียวกันค่ะ ของแต่งของแถมและโปรโมชั่นและทั้งสีทั้งรุ่นนะคะ โอ้โหมิตซูบิชิของเรานะคะ ค่อนข้างดูแลลูกค้าและให้จัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เซลล์บริการดีดีเนาะนะคะ ทั้งจัดไฟแนนซ์นะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายจัดไฟแนนซ์ช่วยลูกค้าทุกคันเลยนะคะ แล้วก็บริการไปส่งรถให้ฟรีถึงที่บ้านไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็ส่งตามเขาเรียกว่าอะไรคะแต่งตามงบจบตามใจนะคะ แต่ส่วนมากลูกค้าก็จะไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มลูกปัดจัดแต่งฟรีให้ทุกคันเช่นเดียวกันค่ะ และเดี๋ยวไปพบกันที่หน้าบ้านพรุ่งนี้เช้าลูกปัดจะเดินทางประมาณตี 3นะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆส่งให้พี่ๆเนาะแล้วเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปก่อนค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้เซลล์ด้วยนะคะ เพิ่งแต่งรถเสร็จเลยมารีวิวให้ชมค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ